สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ถือว่าเป็นชัยชนะที่โชคดีมาก แต่ก็คู่ควรกับพาณิภัคแล้ว สาวสเปนขาดแค่ในเรื่องของประสบการณ์ที่จะเอาชนะ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวสั้นๆว่า ยินดีด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยครับ มุมมองท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ วันแรกคว้ามาได้สองเหรียญ ในวงเล็บ หนึ่งเหรียญทองและหนึ่งเหรียญทองแดงจากชาติอาเซียน ขยายความเพิ่มเติมนะครับ อินโดนีเซียได้มาหนึ่งเหรียญทองแดงจากยกน้ำหนักหญิง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะจากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจากฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า คว้าเหรียญทองแรกให้กับชาติอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ประเทศไทยคืออันดับหนึ่งของอาเซียนในกีฬาโอลิมปิก ฉันเป็นชาวอินโดนีเซีย รู้สึกอิจฉามากที่ประเทศไทยคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย นำเหรียญมาให้กับชาติอาเซียนเพิ่มขึ้นอีกนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ขอแสดงความนับถือประเทศไทย ฉันกำลังรอดูนักกีฬากัมพูชา ซึ่งเคลมว่าเป็นเจ้าแห่งอาเซียน พวกเขาจะได้เหรียญในรายการโอลิมปิกบ้างไหม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า ฉันรู้สึกนับถือหัวใจของเธอที่สู้เพื่อเหรียญทองโอลิมปิก และเธอก็ทำได้ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมาครับ ขอแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะ จากเมียนมา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า คอมเมนต์ของผมเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน เริ่มจะเป็นความจริงแล้ว หวังว่าจะได้เหรียญทองครบทุกชาติอาเซียนเลยนะ ขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยอดเยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ ความภูมิใจของอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เหรียญรางวัลของมาเลเซียอยู่ที่ไหน พวกเขาได้เหรียญทองบ้างไหม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ พูดตามตรงเลยนะ ในด้านกีฬา ประเทศไทยถือว่าดีที่สุดในอาเซียน ยินดีด้วยนะจากเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่ดีที่สุดตลอดกาลในอาเซียนในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ อันดับที่สองคืออินโดนีเซีย ว่าแต่แล้วมาเลเซียล่ะ หวังว่าโอลิมปิกเกมในปีนี้ มาเลเซียจะได้อย่างน้อยหนึ่งเหรียญทองนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ช่างเป็นเกมที่สุดยอดอะไรเช่นนี้ หลังจากที่ดูการแข่งขันมาหลายแมตช์ ฉันคิดว่าเทควันโดเป็นกีฬาที่น่าเบื่อ แต่ในนัดชิงชนะเลิศ และแต้มที่คว้าชัยชนะ มันทำให้ฉันรู้สึกตะลึงงันไปเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่ได้เป็นชาติแรกในอาเซียนที่คว้าเหรียญทอง มุมมองท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ จากเวียดนาม เกียรติยศแห่งอาเซียน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเมียนมาครับ ขอแสดงความนับถือ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เวียดนามแพ้มาในรอบก่อนรองชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ฟิลิปปินส์จะได้เหรียญทองจากกีฬามวย โดยปาเกียวจะเป็นผู้คว้าเหรียญทองมาครอง คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทักทายประเทศไทยและอินโดนีเซียจากเวียดนาม หวังว่าประเทศอาเซียนจะได้เหรียญมากกว่านี้ในอนาคตนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ สู้ๆนะอาเซียน พวกเรามาสนับสนุนซึ่งกันและกันเถอะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยและอินโดนีเซียยอดเยี่ยมมากเลย หวังว่าเวียดนามจะมีเหรียญในโอลิมปิกที่โตเกียวนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ขอแสดงความยินดีกับไทยและอินโดนีเซียด้วยนะ หวังว่าชาติอาเซียนจะได้เหรียญรางวัลเพิ่มมากขึ้นนะ สู้ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่ได้เหรียญทองแรก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยสำหรับเหรียญทองเหรียญที่สิบในกีฬาโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ฉันหวังว่าในกีฬาซีเกมจะมีเฉพาะกีฬาที่จัดขึ้นในโอลิมปิกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ขอให้ชาติอาเซียนของพวกเราคว้าเหรียญในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวให้มากขึ้นนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ประเทศไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนด้านกีฬา คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า พวกเราชาวเมียนมายังคงต่อสู้กับคณะปฏิวัติ ขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังแข่งขัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า สุดยอดเลย ขอบคุณที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวอาเซียนนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ ฉันคาดอยู่แล้วว่าเธอจะได้เหรียญทองและเธอก็ทำได้ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า ไทยและอินโดนีเซียคือความภาคภูมิใจของอาเซียน ปรบมือให้เลย ส่งมอบความรักจากเมียนมา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ ในตอนนี้พวกเราไม่ควรจะมาบูลลี่ซึ่งกันและกัน พวกเราคือพี่น้องชาวอาเซียน พวกเราจะต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน และแสดงความยินดีกับนักกีฬาอาเซียนที่กำลังแข่งขันในโอลิมปิกอยู่ตอนนี้ มอบความรักให้แก่กัน พวกเราคือหนึ่งเดียวกัน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ยังเด็กแต่ก็ประสบความสำเร็จแล้ว โชคดีที่เธอไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันแถวๆนี้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ชาวอาเซียนภาคภูมิใจในตัวคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ประเทศไทยเจ๋งที่สุด มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียตั้งคำถามว่า เธอสวยมาก เธอยังโสดอยู่ไหม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะจากเวียดนาม เธอเอาชนะผู้เล่นของพวกเราในรอบ แปด คนสุดท้าย เธอคู่ควรกับตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลกและได้รับเหรียญทอง ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ขณะที่มาเลเซียเฝ้ารอเหรียญทองโอลิมปิกแรกของพวกเขา เหมือนกับว่ากำลังรอให้แมวมีเขางอกออกมา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ต้องขอยอมรับเลยว่า พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ เล่นได้สุดยอดจริงๆ ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ไทยและอินโดคือเพื่อนที่ดีที่สุด ส่วนเหงียน no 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 ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ส่วนมาเลเซียก็ยังคงรอคอยเหรียญทองแรกในโอลิมปิกต่อไป และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยช่างแข็งแกร่งจริงๆ ส่วนโอลิมปิกสำหรับพวกเราถือเป็นงานที่ค่อนข้างยาก นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ